สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธ.กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยแล้วก็แนะนำเจาะลึกในเรื่องของหลักสูตรระดับปริญญาตรีของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชซึ่งถือว่าปัจจุบันนี้เป็นศาสตร์ที่สำคัญอย่างมากทีเดียวครับซึ่งวิทยากรที่ท่านให้เกียรติมาร่วมรายการแล้วก็แนะนำหลักสูตรในวันนี้นะครับมีถึง2ท่านด้วยกันท่านแรกนะครับท่านคือผู้ช่วยศาสตราจารย์กชกร ณ นครพนมครับ อีกท่านหนึ่งนะครับคืออาจารย์ภูมิเจือสิริภักดีทั้งสองท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขานี้นะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ต้องมาพูดคุยรายละเอียดเกี่ยวกับหลักสูตรดีๆนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
หลักสูตรต้องถามก่อนว่าความสำคัญของหลักสูตรนี้นะฮะถามอาจารย์กชกรเลยว่ามีความสำคัญยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่างที่เราทราบๆกันนะคะว่าประเทศไทยเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่าเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยจะเน้นหนักไปที่ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะเพราะว่าเรามีบุคลากรที่เรามีความต้องการอย่างมากไม่ว่าเป็นการพัฒนาประเทศด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตรกรรมพาณิชยกรรมหรือว่าการสื่อสารและโทรคมนาคมเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ต้องการบุคลากรทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าบุคลากรหรือว่าผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรของสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยก็สามารถไปตอบโจทย์กับสังคมไทยได้อย่างเยอะมากนะคะและอย่างยิ่งก็คือประเทศเรานี่จะพัฒนาไปจนสู่ยุคประเภทแบบว่า
ครับ ครับ
Thailand 4.0 กันแล้วก็แสดงว่าทั้งทางด้านต้องเน้นหนักเลยไม่ว่าทางด้านอุตสาหกรรมหรือว่าทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้บุคลากรทางด้านนี้ทั้งสิ้นก็เลยจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ย
อา
คนเนี่ยให้ความสนใจกับการที่จะมาสมัครเรียนทางด้านนี้ค่อนข้างสูงค่ะ
ครับถ้าพูดง่ายๆนะตามภาษาวัยรุ่นเขาบอกว่าเรียนเป็นเด็กวิทย์เนี่ยยากไหมยากเปล่า
ค่ะ จริงๆเรียนเป็นเด็กวิทย์ยากไหมคะอาจารย์ภูมิ
จริงๆก็
อยู่ที่ความ
ไม่ค่อยยากนะครับขึ้นอยู่
ครับ
ค่ะ
กับความถนัด
ครับ
ถ้าเราถนัดในเรื่องเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ฟิสิกส์
ค่ะ
นะครับก็จะมีความก็จะง่าย
ครับ
นะครับก็จะเข้าใจแล้วก็จะสนุกกับการเรียน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อานะ
เหมือนกับว่าถ้าเราชอบเราจะรู้ตัวเราเองเลยเด็กๆบางคนชอบภาษา
ครับผม
ครับ
ใช่ไหมคะหรือบางคนชอบเอ๊ะวรรณคดีหรือว่าชอบประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเป็นเด็กที่สนใจทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยจะชอบแบบเอ๊ะกลไก
ครับ อืม
ตอนเด็กๆชอบเล่นเครื่องเล่นหรือว่าเลโก้
ครับ
ครับ
อยากเล่นวิทยุบังคับหรือเด็กแม้กระทั่งชอบเล่นเกม
ครับ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเป็นใน field วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปพัฒนาประเทศชาติได้
อืม
ใช่ไหมคะบางคนแบบเอ๊ะทำไมลูกติดเกมแต่เด็กอยากจะรู้ว่าจะสร้างเกมยังไง
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเขาชอบเรียนคณิตศาสตร์ทำไมเขาคิดวิเคราะห์เป็นระบบ สนใจกลไกว่ามันมายังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะเรียนคณิตศาสตร์ได้อย่างดีค่ะ
เอาละครับทีนี้มาพูดรายละเอียดถึงหลักสูตรกันบ้างนะครับเห็นว่าปีการศึกษานี้นะครับมีการเปิด2หลักสูตรด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะจะเรียกว่าแขนงกันแล้วกันนะก็คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต
ค่ะ ค่ะ
แขนงวิชาต่างๆนะฮะมีอะไรบ้างอาจารย์กชกรช่วยแนะนำด้วยครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับหลักสูตรของสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะในระดับปริญญาตรี
ครับ
เราก็มีทั้งหมด 2 หลักสูตรด้วยกันนะคะตอนนี้ก็คือหลักสูตรแรกก็คือเป็นหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ครับ
นะคะอีกหลักสูตรหนึ่งเนี่ยนะคะก็เป็นหลักสูตรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะก็เราจะเน้นหนักการสื่อสารเนี่ยก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ IT ทั้งหลายแหละนะคะก็จะมีวิชาเอก3วิชาด้วยกันเพราะว่าบางคนเนี่ยชอบเรียนคอมพิวเตอร์
อ๋อ ครับ
มันก็จะแบ่งแยกออกไปนะคะเป็น3วิชาเอกที่ใช้ IT เนี่ยนะคะก็คือเป็นวิชาเอกเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจก็จะเป็นการใช้ IT ไปร่วมกับการบริหารจัดการ
ครับ
นะคะอันที่2ก็คือเป็นวิชาเอกการจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศและการศึกษาหรือว่า ICT นั่นเองหรือว่าการจัดการ
อ๋อ
telecom อะไรต่างๆเนี่ยนะคะและวิชาเอกสุดท้ายเนี่ยนะคะก็เป็นวิชาเอกวิทยาการคอมพิวเตอร์ซึ่งนักศึกษาหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจเรียนวิชานี้นะคะวิชาเอกนี้ซึ่งก็มีเนื้อหาค่อนข้างที่จะ
ครับ อืม
เด็กๆชอบบอกว่ามันจะยากนะคะแต่จริงๆก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเกิดใครคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบชอบเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ยจะชอบเรียนวิชานี้นะคะและส่วนอีกหลักสูตรหนึ่งเนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตแขนงวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
ครับ ครับ
ก็ยังมี2วิชาเอกย่อยๆนะคะวิชาเอกแรกก็เป็นวิชาเอกเทคโนโลยีการผลิตอุตสาหกรรมและอีกอันหนึ่งเนี่ยนะคะก็เป็นวิชาเอกเทคโนโลยีการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ซึ่งถือได้ว่าปัจจุบันนี้เทรนด์บรรจุภัณฑ์หรือแพคเกจจิ้งเนี่ยกำลังมาแรงค่ะ
ครับ อืม ครับนะฮะก่อนที่เราจะไปพูดถึงแขนงเทคโนโลยีอุตสาหกรรมที่อาจารย์ภูมิจะให้รายละเอียดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถามอาจารย์กชกรถึง แขนงสารสนเทศและการสื่อสารหน่อยเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีย่อยๆลงไปมากมายทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเรา
มีทั้งหมด3วิชาเอกด้วยกัน
อ๋อเรียกวิชาเอกนะครับ
นะคะ ค่ะ
ถ้าหากว่าจะให้ข้อคิดในการเรียนว่าเขาเรียนอะไรกันบ้างเหมาะกับใครบอกได้ไหมครับ
ได้เลยนะคะก็อย่างที่เรียนท่านอาจารย์เอกไปนะคะว่าเราก็จะมี3วิชาเอกด้วยกันนะคะก็คืออันแรกเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจ
ครับ
ก็คือว่าส่วนใหญ่ก็คือคนที่เน้นว่าเอา IT เนี่ยไปใช้ในการทำงานนะคะก็เกี่ยวกับพวกวิชาที่ทางด้านเกี่ยวกับการบริหารการบัญชีนะคะหรือว่าการจัดการการเงินต่างๆ
ครับ
แล้วก็ สารสนเทศต่างๆเนี่ยนะคะก็ จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับสารสนเทศธุรกิจนะคะแล้วเราก็จะมีวิชาที่เป็นเรียกว่าฝึกปฏิบัตินะคะอย่างเช่นสำนักงานอัตโนมัติพาณิชยกรรมอิเล็กทรอนิกส์ก็จะอยู่ในวิชาเอกนี้นะคะอีกอันนึงเนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นการจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า
อืม ครับ
ICT
ครับ
นะคะเราก็จะดูว่ามีวิธีการที่จะบริหารจัดการ การสื่อสารหรือ telecom ยังไงนะคะให้มีประสิทธิภาพ ใครที่อาจสนใจเกี่ยวกับทางด้าน ทำงานเกี่ยวกับพวกระบบ network นะคะคอมพิวเตอร์ต่างๆการสื่อสาร telecom ระบบการติดต่อเชื่อมโยงสื่อสารก็จะมาเรียนทางด้านนี้นะคะและสำหรับวิชาเอกสุดท้ายเนี่ยนะคะเป็นวิชาเอกวิทยาการคอมพิวเตอร์อันนี้สำหรับนักศึกษาที่สนใจคอมอยากเขียนโปรแกรม
ครับ อืม ครับ
อยากพัฒนาระบบขึ้นมานะคะเขียนแบบฐานข้อมูลหรือว่าจะเขียนโปรแกรมเพื่อสร้างเกม
ครับ
นะคะหรือว่าโปรแกรมขึ้นมาใช้งานชอบเขียนโปรแกรมเยอะๆก็สามารถที่จะมาเรียนวิชาเอกวิทยาการคอมพิวเตอร์ได้ปัจจุบันนี้นักศึกษาเข้ามาเนี่ยเวลาทำงานพอเรียนตอนใกล้ๆจะจบเนี่ยพัฒนาแอปพลิเคชันได้
ครับ โอ้โฮ
นะคะก็จะพัฒนาได้หลากหลายเขียนเว็บเป็นนะคะแล้วก็พัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือบน
ครับ
mobile ต่างๆหรือว่าพัฒนาระบบการทำงานย่อยๆขึ้นมาได้หนึ่งระบบ
อื้อฮือนี่ฟังแล้วเนี่ยตัดสินใจไม่ถูกเลยนะว่าจะเรียนเอกไหนดีนะเพราะว่าดีทั้งหมดเลยนะครับเพราะเป็นความสมัยใหม่
นะคะ ว่าจะเรียนเอกไหน ใช่ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของเขา
อ๋อชื่นชอบนะ
เขาจะรู้เลยว่าเขาชอบสื่อสาร เอ๊ะทำไมชอบสนใจพวก network ต่อยังไง
ครับ
เอ๊ะทำงานเกี่ยวกับทางด้านบริษัทที่รับต่อ network อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สายการสื่อสารต่างๆ โทรศัพท์ใช่ไหมคะ ระบบโทรศัพท์ต่างๆไร้สาย
ครับ
มีสายหรือระบบการสื่อสารที่แบบเป็นความเร็วสูงเนี่ย เขาจะรู้ตัวเลยว่า เอ๊ะ เขาจะเลือกเรียนทางด้านไหนที่เขาถนัดและสนใจค่ะ
อืมอยากเป็นนัก Programmer เรียน
ก็เรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะ
อาไปงั้น
สนใจทางด้านการบริหารเอาความรู้ทางด้านไอทีเนี่ยไปใช้ทางด้านการทำงาน
ครับ
ก็จะรู้เลยว่าจะเรียนสารสนเทศธุรกิจ
อืม
ค่ะ
ก็ได้ข้อคิดมากมายนะในการเลือกว่าชอบแบบไหน
ค่ะ เอกไหนดีค่ะ
อาเอกไหนดีนะครับอาทีนี้มาที่อาจารย์ภูมินะครับที่เกริ่นไปว่ามีแขนงเขาเรียกว่าเทคโนโลยีอุตสาหกรรมก็น่าสนใจเหมือนกัน
ครับผม ครับ
ค่ะ
มีรายละเอียดอะไรจุดเด่นยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับในแขนงของเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับก็จะแบ่งเป็น2เอก
ครับ
นะครับโดยเอกแรกนะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีการผลิตอุตสาหกรรม จากชื่อของมันนะครับการผลิตของเราก็นี้อันนี้จะเป็นเน้นในการผลิตในด้านอุตสาหกรรม ในด้านอุตสาหกรรมก็จะเป็นในรูปแบบที่ออกแนวกว้างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการผลิตโดย
ครับ
ถ้าเรียกว่าวัตถุดิบก็คือจะเป็นพวกเหล็กนะครับพวกไม้พวกแก้ว อันนี้เป็นรูปแบบของในอุตสาหกรรมนะครับในวิชานี้นะครับก็ในแขนงของเราในเอกนี้นะครับก็จะเน้นหนักเป็นเรื่องของกระบวนการ
ครับ
นะครับอย่างเช่นกระบวนการออกแบบเพื่อที่จะใช้ในอุตสาหกรรม หรือกระบวนการวิเคราะห์นะครับ นอกจากนั้นก็ในกระบวนการมันก็จะแบ่งออกไปอีกเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะครับก็จะอย่างเช่นการหล่อการเชื่อมการใสการกลึง นะครับ
อืม
เป็นรูปแบบนั้นนอกจากนั้นนะครับในเรื่องของกระบวนการเราก็ยังจะมีในเรื่องของที่เป็นเรื่องของการจัดเก็บนะครับหรือว่าการวางแผนกลยุทธ์ในของโรงงานนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับนักศึกษาก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม นะครับตั้งแต่การจัดซื้อนะครับไปจนถึงการส่งออกเลย
ครับ
นะครับครบเกือบทุกกระบวนการครับผมอันนี้เป็นของเอกแรกนะครับเอกที่2นะครับ
อืม
เราก็จะเน้นในเรื่องของ เทคโนโลยีเป็นเรื่องของ การพิมพ์และบรรจุภัณฑ์นะครับการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์นะครับ ในที่เราให้ความสำคัญของมันนะครับเนื่องจากว่าโดยปกตินะครับในชีวิตประจำวันเราก็จะมักจะเห็นว่าทุกๆแทบทุกอย่างนะครับจะมีการพิมพ์เข้าไป
ครับ
การพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นสลากนะครับหรือว่าจะเป็นพิมพ์ในหนังสือนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ในการพิมพ์นะครับก็ยังมีบรรจุภัณฑ์นะครับบรรจุภัณฑ์ก็อย่างเช่นขวดน้ำที่เราดื่มนะครับ
อืม
กล่องที่เราใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของบรรจุภัณฑ์ทั้งนั้นครับผม
อ๋อแสดงว่าเรื่องของการพิมพ์บรรจุภัณฑ์นี้อยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อครับถามหน่อยหนึ่งครับว่าปัจจุบันเนี่ยนอกจากเขาพิมพ์ใส่กระดาษแล้ววัสดุอะไรเขานิยมใช้กันครับ
ครับผมก็นอกจากพิมพ์ใส่กระดาษแล้วก็เราสามารถพิมพ์ใส่พลาสติกก็ได้นะครับกระบวนการมันก็จะเป็น
อ๋อ
ถ้านักศึกษาได้เรียนการผลิตอุตสาหกรรมนะครับในเอกแรกนะครับนักศึกษาก็จะเข้าใจว่าอ๋อวิธีการผลิตเป็นรูปแบบไหนนะครับ
ครับ
เมื่อเราเข้าใจการผลิตนะครับในส่วนในเอกที่2ของเราเอกที่2ของเราจะเป็นการให้นักศึกษาเข้าใจถึงเรื่อง การพิมพ์ก็พิมพ์ลงบนวัสดุต่างๆนะครับหรือว่าพิมพ์เฉยๆอาจจะเป็นการพิมพ์ลงบนบรรจุภัณฑ์ก็ได้เหมือนกัน
ครับ อ๋อ
ครับผม
ทุกอย่างมันสอดรับกันหมดเลยนะเชื่อมโยง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
กันได้นะ ทีนี้เราก็พอจะทราบแล้วนะว่าวิชาเอกอะไรที่เราอยากจะเรียนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้มาเรื่องของการเรียนรวมถึงกิจกรรมต่างๆนะฮะอาจจะให้ทั้งสองท่านช่วยกันพูดแล้วก็เสริมนะครับเอาที่อาจารย์กชกรก่อนว่าเรียนกับมสธเรียนทางไกลเนี่ยเขาเรียนกันยังไง
ค่ะ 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 ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะที่เราสองคนอธิบายเรื่องของหลักสูตรไปจะสังเกตว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยมันใช้ได้ในวงการกว้างในสังคมไทยมากเลย
ครับ
ขวดน้ำอันนึงเนี่ยนำมาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่ามันต้องออกแบบมาก่อนมีคอมพิวเตอร์มาใช้งานใช่ไหมคะแล้วปริ้นลงบนพลาสติก
อืม ครับ
นะคะผลิตวัสดุต่างๆนะคะก็จะเห็นได้ว่าคนก็เลยสนใจที่จะมาเรียนกันเยอะเพราะจริงๆแล้วมันอยู่ในชีวิตประจำวันเยอะนะคะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าลักษณะเด่นของการเรียนกับมสธเนี่ยเราใช้หลักการเรียนการสอนทางไกลเป็นหลักทีนี้หลักสูตรของเราเนี่ยนะคะก็ได้รับการรับรองจากคณะกรรมการอุดมการอุดมศึกษาด้วยก็คือหรือสกอ
อาสกอรับรอง
ทีนี้แสดงว่าหลักสูตรของเราเนี่ยมีศักดิ์และสิทธิ์และคุณสมบัติของบัณฑิตเนี่ยเทียบเท่ากับผู้ที่สำเร็จการศึกษาในหลักสูตร วิทยาศาสตร์บัณฑิตที่สถาบันอื่นที่มหาวิทยาลัยรับรองกัน
ครับ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็คือทำยังไงให้การเรียนการสอนทางไกลเนี่ยนักศึกษาจะต้องทำงานได้ ซึ่งการเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยหลักๆเลยก็คือมันเป็น skill หรือเป็นทักษะแสดงว่าต้องมีการฝึกฝนฝึกปฏิบัติ
อาปฏิบัติด้วย
เราจะเรียนทางไกลอย่างเดียวโดยลำพังเนี่ยคงไม่ได้
ครับ
นะคะนอกจากมันก็จะแบ่งเป็นวิชาที่เป็นทฤษฎีกับปฏิบัตินะคะของทางด้าน IT เนี่ยนะคะก็คือนักศึกษาก็จะเรียนวิชาพื้นฐานที่เป็นทางด้านทฤษฎีเราก็จะมีเอกสารการสอนที่เป็นหนังสือเนี่ยนะคะหรือว่ามีสื่อเสริมในรูปแบบอื่นๆเพื่อให้นักศึกษาได้เข้าใจในการเรียนมากขึ้นเนี่ยนะคะแล้วพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังต้องเข้ามาฝึกปฏิบัติ
อ๋อ
ที่มหาวิทยาลัยด้วยนะคะ
ครับ
ก็คือเนื่องจากเราเรียน IT เนี่ยนักศึกษาก็จะไม่ได้จับคอมเลย
ครับ
ก็เป็นไปไม่ได้
อ
อืม
นะคะก็แสดงว่าเข้ามาฝึกปฏิบัตินักศึกษาก็ต้องหัดที่จะเขียนโปรแกรมนะคะแล้วก็ใช้
า
หลักการทางคอมพิวเตอร์หรือทางเทคโนโลยีเนี่ยในการที่จะบริหารจัดการให้เรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้นะคะเขาก็จะมีวิชาพวกเขียนโปรแกรมฐานข้อมูลออกแบบและพัฒนาเว็บนะคะแล้วก็วิชาที่การเกี่ยวกับ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ครับ
อาจจะต้องมาแบบเซตติดตั้งระบบ network นะคะมีการระบบติดตั้ง webmail ต่างๆนะคะแล้วก็ยังจะมีถ้าเกิดสมมุติว่าเขายังต้องการที่จะ เรียนวิชาที่พัฒนาโปรแกรมขึ้นมาให้ได้จริงจังเนี่ยนะคะเราก็ต้องมีการเขียนโปรแกรมในระดับขั้นสูงเพื่อที่จะพัฒนาเป็นตัวแอปพลิเคชันหรือตัวโปรแกรมตัวระบบขึ้นมาให้ได้
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นหลักๆของเราเนี่ยในส่วนนี้ก็คือเราต้องมีการเรียนทางไกล แต่ว่าเราจะต้องมีชุดฝึกอบรมที่ทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถเอามา integrate รวมกันระหว่างทฤษฎีที่เขาอ่าน
ครับ
แล้วก็หลักการในการมาฝึกนะคะที่มหาวิทยาลัยแล้วสามารถทำให้เขาปฏิบัติงานได้จริงค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหลักๆของ IT นะคะ
ครับแล้วสื่อหลักล่ะครับที่เป็นเอกสารการสอนมีด้วยไหมครับ
ค่ะ มีค่ะเราก็ยังคงมีสื่อหลักเหมือนเดิมนะคะของมหาวิทยาลัยเราเนี่ยก็จะมีทุกชุดวิชาเนี่ยก็จะมีสื่อหลักเป็นหนังสือ
ครับ
เอกสารคำสอนเนี่ยนะคะก็จะมีเนื้อหาทั้งหมดเนี่ย15 หน่วย
ครับ
หรือว่าใช้เวลาศึกษาประมาณ15 สัปดาห์นะคะก็จะเป็นเนื้อหาหลักๆที่อยู่ในชุดวิชานั้นนะคะ1ชุดวิชาของเราเนี่ยเทียบได้กับ6หน่วยกิตเพราะฉะนั้นในหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะเทียบเข้ากับ2วิชานะคะแล้วนักศึกษาก็อ่านเอกสารคำสอนนั้น
ครับ
รวมทั้งเราก็จะมีแบบประเมินก่อนเรียนกับแบบประเมินหลังเรียนให้นักศึกษาได้ฝึก ตนเองในการทำนะคะ
อืม
รวมทั้งมีกิจกรรมให้ทำด้วยแล้วนอกจากนี้นะคะเนื่องจากเราเป็นสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยเราก็มีการที่เรียกว่าเป็นสนับสนุนรวมทั้งเรียกว่าผลักดันให้นักศึกษาใช้เทคโนโลยีในเชิงการเรียนการสอนอย่างสร้างสรรค์เราก็มักจะมีสื่อการเรียนการสอนทางไกลที่อยู่ในรูปแบบออนไลน์หรือว่าในลักษณะที่เป็นสื่อวิทยุโทรทัศน์ให้นักศึกษาเสมอก็อย่างเช่นว่ามี
ครับ ครับ
e-tutorial
อา
ในหลากหลายชุดวิชามากก็จะเป็นว่านักศึกษาเนี่ยไปสอนเสริมใช่ไหมปกติเนี่ยถ้าเป็นสาขาวิชาอื่นๆเนี่ยนักศึกษาจะต้องไปสอนเสริมที่โรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านแต่ว่าของเราเนี่ยนะคะเราจะมีการสอนเสริมผ่านทางไกล
ครับ อา
นักศึกษาก็สามารถดูอาจารย์มาสอนมาแนะนำให้ได้เพื่อที่จะได้เสริมความรู้ให้เขาเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ อาครับก็เห็นว่ามีกิจกรรมมากมายทีเดียวนะมีสื่อหลักเอกสารการสอนแล้วก็ฝึกปฏิบัติเสริมทักษะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามอาจารย์ภูมิบ้างครับในแขนงอุตสาหกรรมเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ
ครับผม ครับ
จะมีการฝึกปฏิบัติเสริมทักษะไหมแล้วก็เข้มข้นหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
ในแขนงของเรานะครับก็จะแบ่งเป็น2เอกนะครับซึ่ง
ครับ
แต่ละเอกนะครับก็จะมีการจัดฝึกซึ่งต่างกัน
ครับ
นะครับ เอกแรกนะครับคือเอกเทคโนโลยีการผลิตอุตสาหกรรม ในเอกนี้นะครับก็จะมีการจัดฝึกอยู่ 2 วิชานะครับวิชาแรกคือวิชาเครื่องมือเครื่องจักรวัสดุและการบำรุงรักษาในอุตสาหกรรมในวิชานี้นะครับเราก็จะให้นักศึกษาได้ไปฝึกที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานภาคที่ 1นะครับ
อืม ครับ
เราได้ทำความร่วมมือกันไว้นะครับก็สิ่งที่นักศึกษาจะไปฝึกนะครับก็คือการปฏิบัติจริงเลยนะครับนักศึกษาเข้าไปตัวเปล่าออกมาจะได้ค้อนหนึ่งเล่มนะครับค้อนหนึ่งอันนี้นะครับก็คือนักศึกษาจะเริ่มทำตั้งแต่
อืม
การทำเป็นการกลึงนะครับ
ครับ
การกลึงแล้วก็การทำลายของมันการตะไบปรับผิวของมันแล้วก็การเชื่อม นะครับอันนี้ก็จะเป็นทำให้นักศึกษามีทักษะนะครับในการเรียนรู้จะได้เข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วรูปแบบกระบวนการผลิตที่เรามันเป็นกระบวนการมันทำยังไง
ครับ
นะครับอันนี้คือวิชาหนึ่งส่วนอีกวิชาหนึ่งนะครับก็จะเป็นวิชาเทคโนโลยีการออกแบบผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิตในอุตสาหกรรม วิชานี้นะครับเราจะให้นักศึกษามาฝึกกับเราที่ทางมหาวิทยาลัย นะครับวิชานี้เราก็สอนการใช้โปรแกรม CAD ก็คือคอมพิวเตอร์ช่วยในการออกแบบ นะครับวิชานี้นักศึกษาก็จะส่วนมากนักศึกษาก็จะอยู่หน้าคอมนะครับก็จะนั่งก็จะวาดรูปไปเรื่อยๆการฝึกการดีไซน์นะครับและอาจารย์ก็จะสอนว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะครับรวมทั้งกับนักศึกษาได้อ่านหนังสือมาแล้ว
ครับ
ได้ฝึกทำกิจกรรมฝึกปฏิบัติด้วยตนเองมาแล้วนักศึกษาก็จะมีความรู้ในการทำปฏิบัติของเรา นะครับส่วนอีกเอกหนึ่งนะครับเอกหนึ่งก็จะเป็นเอกเทคโนโลยีการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ ในเอกนี้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ชุดวิชานะครับ 5 ชุดวิชานะครับจะประกอบไปด้วยเทคโนโลยีกระบวนการพิมพ์ และก็การออกแบบทางการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ เทคโนโลยีก่อนพิมพ์เทคโนโลยีหลังพิมพ์และก็เทคโนโลยีการแปรรูปบรรจุภัณฑ์ จะสังเกตได้ว่า
อืม
จะมีตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นจนถึงสุดท้าย
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ทั้งสองเอกนะครับนักศึกษาจะได้มีความรู้ในการออกแบบทั้งคู่นะครับในส่วนอันแรกจะเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิต เอกที่2นะครับจะเป็นการออกแบบ การพิมพ์และบรรจุภัณฑ์นะครับนักศึกษาก็จะส่วนมากนักศึกษาที่จบในแขนงนี้นะครับก็จะมีความรู้ในการออกแบบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้งานจริงได้
ค่ะ
ครับผม
อานะครับก็
ค่ะและทางมหาวิทยาลัยเรานะคะ
เข้มข้น ครับ
จะเห็นว่าวิชาเอกอุตสาหกรรมเนี่ยจะเป็นนักศึกษาจะเน้นปฏิบัติในหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานที่เรียกว่าได้รับมาตรฐานระดับสากล
อืม ครับ
เช่นกรมพัฒนา
ครับผม
อืม
ฝีมือแรงงานเนี่ยสาขาวิชาเราก็จะมีการทำ MOU ร่วมเพราะฉะนั้นเด็กที่เรียนอุตสาหกรรมนี่รับรองว่าได้มาตรฐาน
ครับ
ครับผม
นะคะส่วนเอกการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์นี่ไม่ต้องกังวลเลยมหาวิทยาลัยเราเป็นมหาวิทยาลัยที่มีโรงพิมพ์เป็นของตัวเองนะคะและแถมยังมีศูนย์ฝึกการพิมพ์แห่ง
ครับ ศูนย์ฝึกการแห่ง
อื
ชาติ
ชาติใช่ครับ
ม
ที่จะมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยระดับประเทศ
ครับผม
รองรับนักศึกษาอยู่นะคะไม่ว่าจะเขาจะเป็นการเรียนการพิมพ์นะคะไม่ว่าจะเป็นก่อนพิมพ์หรือว่าหลังพิมพ์
ครับ
หรือว่าเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เรียกว่าเป็นไม่เป็นสองรองใครในประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ครับผม
อืมครับแหมฟังแล้วก็ชื่นใจนะเพราะว่าเรามีความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่ได้มาตรฐานแห่งชาติทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเอาละถ้าพูดถึงเรื่องของการเรียนก่อนที่เขาจะจบไปนะครับปี4นะเขาจะต้องมีมาพบอาจารย์และพบเพื่อนๆซึ่งเขาเรียกว่าประสบการณ์วิชาชีพอันนี้มีเหมือนกันไหมครับ
ค่ะ ค่ะ มีเหมือนกันค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ นอกจากอย่างที่เรียนท่านอาจารย์เอกไปแล้วนะคะว่าเขาเรียนในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยก่อนที่เขาจะมาฝึกประสบการณ์วิชาชีพเนี่ยนักศึกษาจะต้องเข้ามาฝึกปฏิบัติ เวลาเข้ามาฝึกปฏิบัติเนี่ยนะคะ1วิชาเนี่ยจะมาฝึกแค่ครั้งเดียว
ครับ
ประมาณ2วันครึ่งหรือ3วันครึ่งแล้วแต่ชุดวิชานะคะก็อ่านหนังสือมาและอีกสำคัญก็คือเขาจะมีเรียกว่าเป็นแบบฝึกปฏิบัติด้วยตนเอง ส่วนใหญ่เราจะให้เขาใช้เวลาประมาณ1เดือน
ครับ
ในการที่จะหาความรู้จากเอกสารการสอนแล้วก็ทำการบ้านมาส่ง ส่วนที่เขาสงสัยทำไม่ได้หรือติดขัดเนี่ยมันจะมาเติมเต็มที่มหาวิทยาลัยนะคะตอนที่เจออาจารย์เพราะฉะนั้นเขาจะมีการฝึกปฏิบัติเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยประมาณ
อืม ครับ
2-3 ชุดด้วยกันก่อนที่จะจบ ก็จะพบว่าเขาก็จะมีเพื่อนมาแล้ว
ครับ
บางทีเคยเจอกันในฝึกปฏิบัติหลายๆชุดเนี่ยนะคะก็จะมีการสร้างเครือข่าย
อา
เป็นการเรียนทางไกลที่ไม่เหงาอะค่ะไม่ได้เรียนคนเดียว
ครับ
ก็จะมีรู้จักกับคณาจารย์นะคะแล้วก็มีทีมวิทยากรแล้วก็จะตลอดจนผู้สนับสนุนทางด้านสำนักต่างๆที่สำนักบริการสำนักวิชาการที่คอยดูแลเรานะคะและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมาฝึกเป็นวิชาสุดท้ายเรียกว่าประสบการณ์วิชาชีพในส่วนประสบการณ์วิชาชีพเนี่ยก็คือจะมีเหมือนทุกๆสาขาวิชาเนี่ยนะคะนักศึกษาก็จะมาฝึกที่นี่4วันครึ่งนะคะ
ครับ
ในหลักสูตรนี้นะคะประสบการณ์วิชาชีพเนี่ยนักศึกษาจะไม่ได้แค่เนื้อหาวิชาแล้วคราวนี้เราจะเป็นส่วนเติมเต็มให้กับเขาแล้วนะคะว่าเขาจะเป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยเขาจะต้องมีความรู้ในด้านไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นคุณธรรมจริยธรรมนะคะการทำงานร่วมกับผู้อื่นการเป็นผู้นำผู้ตามแล้วก็การที่จะทำยังไงให้อยู่แบบสร้างสรรค์สังคมเรานะคะให้เป็นสังคมที่น่าอยู่อันนี้นะคะและนอกจากนั้นก็คือเป็นส่วนของในการความรู้เกี่ยวกับการที่ฝึกปฏิบัติของเขาในแต่ละวิชาเอกนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับ
เราก็จะแบ่งไปว่าวิชาเอกเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารวิชาเอก ICT
ครับ
หรือว่าเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจหรือวิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ยอย่างวิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ยนักศึกษาส่วนใหญ่นี้ก็คือจะต้องพัฒนาระบบขึ้นมาให้ได้เป็นโปรแกรมเล็กๆ1อัน
ครับ
นะคะอย่างเช่นว่าโปรแกรมฐานข้อมูลจองหนังสือในห้องสมุดยืมคืนอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าพัฒนาแอปพลิเคชันเล็กๆขึ้นมา1อัน ใช้ระยะเวลาในการฝึกเนื้อหานี้จริงๆประมาณ2วันครึ่งเอง ที่เหลือก็จะเป็นส่วนเติมเต็มอย่างที่บอกนะคะนักศึกษาจะได้มารู้จักมหาวิทยาลัยรู้จักสถาบันมีเพื่อนฝูงแล้วก็รู้จักคณาจารย์
อืม ครับ ครับ ครับ
นะคะก็จะเป็นเรียกว่าเป็นวิชาที่เบ็ดเสร็จครบถ้วนสำหรับคนที่จะเตรียมตัวเป็นบัณฑิตของเราเลยก็ว่าได้ค่ะ
นะครับแหมชอบคำว่าเติมเต็มนะ
ค่ะ
ฮะเรามีเพื่อนนะมีอาจารย์นะฮะ
มีครบค่ะ
จะได้มาพบกันนะครับ
ค่ะ
ก่อนหมดเวลาต้องรีบถามอาจารย์ภูมิก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ถึงเรื่องคุณสมบัตินะฮะใบสมัครหาได้ที่ไหนสมัครยังไงอาจารย์ช่วยแนะนำก่อนครับ
ครับ
ค่ะ
ครับในภาพรวมนะครับของสาขาเรานะครับก็จะรับนักศึกษาที่รับผู้สมัครนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ม.3 นะครับจนไปถึงระดับที่ ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเลยนะครับโดยแต่ละคุณสมบัตินะครับก็คือท่านนักศึกษา
ครับ
ใช้วุฒิม.3 นะครับก็ต้องมีประสบการณ์ในด้านนั้นๆนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าท่านนักศึกษาอยากสมัคร ICT ก็ต้องทำงานอยู่ในด้านนั้นอย่างน้อย5ปี
อืม
นะครับหรือว่าในอุตสาหกรรมก็ตามนะครับก็ต้องมีอย่างน้อย5ปี
ค่ะ
แต่ถ้านักศึกษาที่จะสามารถสมัครได้เลยนะครับต้องมีวุฒิอย่างน้อยม.6 หรือปวชขึ้นไปนะครับซึ่งนักศึกษาของเราส่วนมากก็จะเป็นนักศึกษาที่
ค่ะ
อยู่ในที่มีวุฒิของปวชหรือปวส นะครับถ้านักศึกษาใช้วุฒิสูงขึ้นในการสมัครกับเรา
ครับ
นักศึกษาก็จะใช้เวลาเรียนน้อยลงนะครับ
อืม
ก็อย่างเช่นถ้าใช้วุฒิของปวชนะครับก็ต้องเรียน24ชุดวิชา
ครับ
ถ้าใช้วุฒิปวส ก็จะลดหลั่นไปก็จะเหลือ15ชุดวิชา นะครับนอกจากนั้นก็เราก็สามารถเทียบโอนได้ถ้านักศึกษาอยากเทียบโอนนะครับเราก็จะมีคณาจารย์ในการพิจารณาช่วยเหลือ
อืม
ครับผม
ค่ะ
นะครับ
นะครับ
เรื่องของใบสมัครสมัครยังไงด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
ใบสมัครนะครับของเราก็นักศึกษาสามารถสมัครได้อย่างง่ายเลยก็คือไปเซเว่นนะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับก็จะมีใบสมัครของทางมหาลัยของเรานะครับซึ่งในนั้นก็จะระบุเลยว่านักศึกษาสามารถเลือกเอกไหนแขนงไหนสาขาไหน
อา
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีช่วงบอกเลยนอกจากนั้นนะครับนักศึกษาก็สามารถเข้าเว็บของทางมหาลัยนะครับ www.stou.ac.th นะครับก็มาสามารถดาวน์โหลดมาดูได้นะครับแล้วก็มาสมัครแล้วก็สามารถส่งทางไปรษณีย์ได้
ไปรษณีย์ที่ไปรษณีย์ก็มี
อ
ครับผม
ค่ะด้วยเช่นกัน
า ก็ซื้อได้ส่งได้เลย
ใช่ครับ
ซื้อได้ส่งได้เลยค่ะใช่ค่ะ
อา ครับนะครับก็เป็นช่องทางถ้าหากว่าใกล้มสธที่แถวๆเมืองทองธานีมาที่นี่ดีไหมครับ
ครับ มาที่นี่ดีเลยครับเพราะว่าของทางที่นี่นะครับก็จะมี
มาที่นี่ได้เลย
one stop service
ครับ
อันนี้ก็ที่นี่ก็จะหมายถึงว่าเป็นที่ที่รวมทุกๆอย่างเลยนะครับก็นักศึกษาสามารถมาศึกษาได้ว่าอยากเรียนคณะไหนอยาก
ครับ
ค่ะ
เรียนสาขาไหนนะครับแล้วก็มาสมัครจ่ายเงินได้รับหนังสือกลับไปด้วยนะครับ
ค่ะอย่างที่ท่านอาจารย์ภูมิบอกนะคะสาขาเรามีพิเศษให้ด้วยนะ
อ๋อครับ ยัง
ครับผม
คะสำหรับนักศึกษาที่สนใจจะมาเรียนกับสาขาวิชาเราเนี่ยสามารถมาพูดคุยกับคณาจารย์
ไงครับ
ครับผม
ได้ทั้งแบบออนไลน์ออฟไลน์โทรศัพท์
ใช่ครับ
โอ้โฮ
มาได้เลย
ทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการด้วย
ค่ะเรามีช่องทาง
ครับ
มากมายครับ
นะคะมากมายก็คืออันดับแรกก็คือเข้ามาที่เว็บไซต์ของสาขาวิชานะคะ
ครับ
เลือกที่ www.stou.ac.th แล้วก็เลือกที่สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ครับผม
เราจะมีกระดานสนทนานะคะซึ่งเราจัดคณาจารย์
ครับ
ครับ
นะคะไว้คอยตอบคำถามนักศึกษาทุกวัน รวมทั้งนักศึกษาที่มีโทรศัพท์เข้ามาสอบถามเนี่ยก็จะมีคณาจารย์คอยตอบ
อืม
คอยช่วยตอบคำถามให้นักศึกษาครับผม
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นช่องทางที่รวดเร็วทันใจ
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะครับ
และยังมี Facebook นะคะ
ครับ
สังคมโซเชียลออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็จะมีช่องทางที่คอยตอบคำถามนักศึกษาที่สนใจมาสมัครเรียนกับเราค่ะ
ท่านผู้ชมและนักศึกษาครับรายการที่ท่านชมนี้นะครับก็เป็นสาระประโยชน์ที่น่าสนใจนะครับหากท่านผู้ชมชมรายการแล้วสนใจรายละเอียดก็อย่าลืมติดต่อไปตามที่อยู่ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์กชกร ณ นครพนมและอาจารย์ภูมิเจือสิริภักดีนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ